ก็ความคืบหน้าเรื่องของคุณนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์นะครับดารานักแสดงชื่อดังซึ่งเมื่อวานนี้ก็ถูกคนร้ายทุบรถเบนซ์แล้วก็ฉกเอากระเป๋านะฮะ มีมูลค่ารวมแล้วก็ สองแสน กว่าบาทไปทั้งๆที่จอดรถที่หน้าบ้านเลย
ใช่
นะครับวันนี้คุณนุ้ยก็ไปพบท่านผู้กำกับสน.โชคชัยนะครับพันตำรวจเอกธนวัฒน์วัฒนกุลไปให้ข้อมูลนะครับซึ่งคุณนุ้ยบอกว่ากลับมาบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นไปบนบ้านเนี่ยเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะฮะ จอดรถไว้แล้วก็ขึ้นไปคือต้องการจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะจะไปทำงานตอนเย็นนะฮะแล้วพออยู่ในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่าสักพักก็ได้ยินเสียงพลุ
อืม
เหมือนกับเสียงทุบกระจกพลุ
อืม
ก็รู้สึกมีอะไรแน่ก็เลยแบบ รีบวิ่งออกมาดูนะก็ได้ยินเสียงพลุแล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล่นไป
อืม
วิ่งออกมาออกมาดูก็ไปซะแล้วนะ
ครับ
นี่นะวันนี้คุณภาสพลได้ ไป สัมภาษณ์คุณนุ้ยสุจิรานะครับเดี๋ยวเราดูรายงานพิเศษของของคุณภาสพลดูนะฮะ
ครับ
เชิญครับ
คุณผู้ชมครับทุกวันนี้การจอดรถยนต์ส่วนตัวไว้หน้าบ้านเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเมื่อคนร้ายได้ลงมือโจรกรรมทรัพย์สินกลางวันแสกๆต้องบอกว่าไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะครับอย่างเช่นรถของดาราสาวรายนี้นะครับคนร้ายใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีกวาดทรัพย์สินไปร่วม สองแสน บาทครับ ช่วงเที่ยงของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ได้จอดรถไว้หน้าบ้านภายในซอยเสนานิคมเพื่อลงไปเปลี่ยนชุดทำงานโดยทิ้งกระเป๋าสะพายและกระเป๋าสตางค์พร้อมทรัพย์สินจำนวนหนึ่งไว้ในรถคล้อยหลังไม่เกิน ห้า นาทีคนร้ายจำนวนสองคนได้ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขี่ผ่านมาแล้วลงมาส่องดูที่รถจากนั้นจึงลงมือทุบกระจกใช้ตัวมุดเข้าไปหยิบทรัพย์สินหลบหนีลอยนวล
อันเนี้ยค่ะเพิ่งมาถึงบ้าน
อ่าจอดรถไว้หน้าบ้าน
ใช่แล้วเนี่ยค่ะลงจากรถ
ครับ ก็ปกติ เหมือนเรามาจอดรถหน้าบ้านแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ล็อกรถแล้ว
ล็อกรถเรียบร้อย
นะฮะ
เนี่ยค่ะแล้วคันเนี้ย นี่เลยค่ะ
สองคน
สองคนค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
ขับมาเนี่ยค่ะ
ครับมองมีการมองรถด้วย
มีการมองรถด้วย
ครับ
ก็เป็นเป้าหมายละ
นะฮะ
เราเป็นเป้าหมายละ
ครับ
แล้วเขาก็ลงมา
ตอนมานี่มาคนเดียว
เดี๋ยวจะลงค่ะลงมาคนเดียว
ครับ
แล้วก็เดินเนียนๆมา
อ่า
นี่ค่ะมาแล้ว
อ่ามาแล้วครับครับเดินมาแล้ว มีก้มดูด้วย
ส่องใช่ค่ะ
ฮะ ซึ่งตอนนี้คุณนุ้ยรู้ไหมรู้ไหมเพราะว่ามีหมาสุนัขเห่าด้วยฮะ
รู้ค่ะ ใช่ค่ะเห่า เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
มองแล้ว นะฮะ ครับ
เนี่ยค่ะมาแล้ว
เอาครับอันนี้มาแล้ว
แป๊บเดียวเองงัดโพะ
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าแทบไม่ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไป
หันกลับมามองด้วย ใช่ค่ะ
อ่าฮะแต่คุณนุ้ยได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
แล้วเดี๋ยวจะเห็นนุ้ยวิ่งลงมา
นะฮะ
มาแล้วค่ะ ค่ะ
แต่เห็นแล้วว่ากระจกรถ
ยังไม่เห็นค่ะ
ยังไม่เห็น เป็นบาน ด้านหลังใช่ไหมที่โดน
ใช่ค่ะ
อันนี้รู้แล้วโดนแล้ว
ค่ะ
อืม เป็นทุบหรือเป็นกรีดกระจกอะ
เป็นงัด
แสดงว่าเขาต้องมีเครื่องมือมาด้วย
ใช่ค่ะ เห็นว่าเมื่อกี้เขางัดโพะออกมา
ทิ้ง เขาทิ้งไว้ไหมไอ้เครื่องมือตรงนั้นหรือเอาไปด้วยไม่ทิ้งไว้เอาไปด้วย
ไม่ทิ้งค่ะเอาไปด้วย
ผมก็สั่งการไปทางพนักงานสอบสวนนะฮะเป็นกองพิสูจน์หลักฐานนะฮะแล้วก็ฝ่ายสืบสวนทุกๆฝ่ายเนี่ยลงเข้าไปไปดูในที่เกิดเหตุหมดนะฮะทั้งการเก็บลายนิ้วมือต่างๆซึ่งผลการเก็บเนี่ยยังไม่ออกมานะครับถ้ามีลายนิ้วมือแฝงต่างๆเนี่ยก็คงจะมาปฏิบัติต่อได้นะฮะเข้าไปรวบรวมอยู่ในในในคดีได้นะครับส่วนขณะนี้ฝ่ายสืบสวนนะครับก็ลงปูพรมในพื้นที่หมดทั้งหมดนะครับก็คือคือให้ความมั่นใจนะครับว่าตำรวจในทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สุดแล้วแต่ว่าเราก็คิดว่าเราจะทำให้ได้นะครับ
ทรัพย์สินที่คนร้ายเอาไปมีกระเป๋าแบรนด์เนมภายในมีเงินสดประมาณ ห้าพัน บาทสมุดบัญชีเงินฝากและโทรศัพท์ ไอโฟน สี่ เอส หนึ่งเครื่องรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาทวันนี้นุ้ยสุจิราได้เข้าพบตำรวจสน.โชคชัยอีกครั้งเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บ้านของดาราสาวจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการล่าตัวคนร้ายที่ใช้รถยามาฮ่าฟีโน่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาลงโทษอเนกพลพิญโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรรายงานครับ